สวัสดีครับพี่น้องครับนี่คือเสียงจากศิษยาภิบาลนะครับ พี่น้องครับเราได้พูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของการที่เราได้รับความรอด เราจะรอดจากพระพิโรธและคำสาปของพระองค์ที่มีต่อความบาปของเราไปแล้วนะครับ และเราก็ทราบว่านั่นคือพระประสงค์ของพระเจ้าครับที่เราจำเป็นที่จะต้องจ่ายราคาคือจ่ายราคาแห่งความเชื่อวางใจ ที่เรียกว่า faith นะครับ faith เราเรียนรู้ครับว่าความเชื่อนั้นมี4ประเภทนะครับ belief faith trust และก็ obey นะครับนั่นคือหนทางแห่งความเชื่อซึ่งเกิดเป็นการพัฒนาครับ และเราก็ทราบไปเพิ่มเติมครับว่าการที่เรามีความเชื่อแบบ faith นั้นก็นำไปถึงความรอดนะครับ การที่เรามีความเชื่อแบบ faith ก็รวมถึงการกลับใจใหม่หรือเรียกว่า repent และการที่เราหันกลับไปหาองค์พระเยซูคริสต์หันกลับไปหาพระเจ้า และพระเจ้าได้ทรงสำแดงสิ่งที่พระเยซูได้ทรงกล่าวให้กับพวกเราในเรื่องของการไถ่บาปนะครับ redemption พี่น้องครับเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดในพระคัมภีร์เพราะเนื่องจากว่านี่คือแผนการของพระเจ้าในการทรงไถ่ของพระเจ้าที่มีมาถึงชีวิตของเรา พี่น้องครับก่อนที่เราจะไปดูถึงสิ่งที่สำคัญที่สุดของคริสเตียนเราก็คือการรับเชื่อหรือการเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์ความเชื่อนี้คืออะไร นั่นคือหัวข้อใน Question Answer ของปุจฉาวิสัชนาเวสต์มินสเตอร์นะครับหัวข้อที่86และ87ซึ่งเป็นเรื่องที่ เรียกว่าเป็นหัวใจของหลักข้อเชื่อและหลักคำสอนนี่เลยครับก็คือการเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์ก่อนที่เราจะเข้าไปสู่เนื้อหานะครับผมอยากจะเรียนเชิญพี่น้องที่จะได้มีโอกาสนมัสการพระเจ้าร้องเพลงสรรเสริญพระเจ้าด้วยกันเชิญครับ
ไม่ช้าไม่นานข้ามรณา แล้วข้าจะไป พบองค์พระคริสต์จะได้รับความสบายวิญญาณที่ในเมืองฟ้าวิมานเป็นนี้จะไปเข้าเฝ้า องค์ผู้การุณทูลเรื่องความรอดเนื่องด้วยพระคุณ จะไปเข้าเฝ้า องค์พระบิดา ถวายสรรเสริญผู้ทรงเมตตา ไม่ช้าไม่นานสังขารร่างกายต้องแตกสลายเป็นดินเป็นทรายแล้วพระองค์เจ้า จะได้ประทาน ร่างกายงด งามไม่รู้จักตายจะไปเข้าเฝ้า องค์ผู้การุณ ทูลเรื่องความรอดเนื่องด้วยพระคุณ จะไปเข้าเฝ้า องค์พระบิดา ถวายสรรเสริญผู้ทรงเมตตา ไม่ช้าไม่นานแสงสุริยัน จะลับเลี่ยมโลกไปไกลจากเรา และพระองค์จะ มีดำรัสว่าเชิญเข้ามาพักกับพระบิดา จะไปเข้าเฝ้า องค์ผู้การุณ ทูลเรื่องความรอดเนื่องด้วยพระคุณ จะไปเข้าเฝ้า องค์พระบิดา ถวายสรรเสริญผู้ทรง เมตตา ให้เราทั้งหลายคอยพระองค์อยู่เตรียมจิตใจไว้ รับพระเยซู เมื่อพระองค์เจ้าเสด็จลงมา ทรงพาไปไว้สวรรค์ชั้นฟ้า จะไปเข้าเฝ้า องค์ผู้การุณ ทูลเรื่องความรอดเนื่องด้วยพระคุณ จะไปเข้าเฝ้า องค์พระบิดา ถวายสรรเสริญผู้ทรงเมตตา
พี่น้องครับที่ผมได้กล่าวไว้ตอนต้นว่าเรามาถึงความเชื่อหรือเรามาถึงสิ่งที่สำคัญที่สุดในคริสตศาสนาของเราก็คือความเชื่อในพระเยซูคริสต์นั้นซึ่งสำคัญมาก ความเชื่อในพระเยซูคริสต์คืออะไรนี่คือคำถามข้อที่86นะครับ ความเชื่อในพระเยซูคริสต์คือ พระคุณความรอดที่พระเจ้าประทานแก่มนุษย์ โดยให้ มนุษย์เชื่อวางใจในองค์พระเยซูคริสต์เพียงผู้เดียว พี่น้องครับโปรดฟังอีกครั้งครับ ความเชื่อในพระเยซูคริสต์คืออะไร คำตอบครับความเชื่อในพระเยซูคริสต์คือพระคุณความรอดที่พระเจ้าประทานให้กับมนุษย์โดยให้มนุษย์เชื่อว่า วางใจ ในองค์พระเยซูคริสต์เพียงผู้เดียว พี่น้องครับพระวจนะของพระเจ้าในเช้าวันนี้นะครับปรากฏอยู่ในพระธรรมเอเฟซัสบทที่2ข้อที่8ครับ เอเฟซัสบทที่2ข้อที่8โปรดฟังพระวจนะของพระเจ้า ด้วยว่าซึ่งท่านทั้งหลายรอดนั้นก็รอดโดยพระคุณเพราะความเชื่อและไม่ใช่โดยตัวท่านทั้งหลายเองแต่พระเจ้าทรงประทานให้ พระคัมภีร์ตอนที่2ครับยอห์นบทที่1ข้อ12ครับ ยอห์นบทที่1ข้อ12แต่ส่วนบรรดาผู้ที่ต้อนรับพระองค์ พระองค์ทรงประทานสิทธิอำนาจให้เป็นบุตรของพระเจ้า คือคนทั้งหลายที่เชื่อในพระนามของพระองค์ พระคัมภีร์ตอนที่3ครับ กาลาเทียบทที่2ข้อ16กาลาเทียบทที่2ข้อ16ก็ยังรู้ว่าไม่มีผู้ใดเป็นคนชอบธรรมได้โดยการกระทำ ตามธรรมบัญญัติ แต่โดยความเชื่อในพระเยซูคริสต์เท่านั้น ถึงเราเองก็มีความเชื่อในพระเยซูคริสต์ เพื่อเราจะได้เป็นคนชอบธรรมโดยความเชื่อในพระคริสต์ ไม่ใช่โดยการกระทำตามธรรมบัญญัติ เพราะว่าโดยการประพฤติตามธรรมบัญญัตินั้นไม่มีมนุษย์คนไหน จะถูกนับว่าชอบธรรมได้เลย พี่น้องครับ ผมได้เรียนแต่ต้นอีกครั้งหนึ่งครับว่าเรามาถึงสิ่งที่สำคัญที่สุดในคริสตศาสนาของเรานั่นคือ พระเยซูคริสต์และความเชื่อในพระองค์ ความเชื่อในพระองค์นี่แหละครับเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด อะไรก็ตามถ้า มาบดบังความเชื่อที่เรามีต่อพระองค์ และความเชื่อเหล่านั้น ที่ไม่ถูกต้องที่มีต่อองค์พระเยซูคริสต์นั้น ก็เป็นความเชื่อที่ไม่ได้นำไปถึงความรอดเป็นความเชื่อจอมปลอมเป็นความเชื่อที่เราอาจจะเรียกได้ว่าเป็นลัทธิเทียมเท็จเลยทีเดียวครับ และความเชื่อตรงนี้แหละครับที่เราทั้งหลายเข้าใจกันอย่างดีครับว่าคือการรับเชื่อ เมื่อคนหนึ่งครับมาสนใจในเรื่องของพระเจ้า เขาจะต้องได้รับความรู้ก็คือข่าวประเสริฐ และเมื่อความรู้ที่เขารับไปนั้น ก็เป็นความรู้ที่เกิดจากพระวจนะของพระเจ้าที่ได้พูดถึงพระกิตติคุณหรือข่าวประเสริฐขององค์พระเยซูคริสต์นั่นเอง ในพระคัมภีร์นะครับ อย่างเช่นพระธรรมมาระโก ก็เขียนไว้ว่า พระกิตติคุณขององค์พระเยซูคริสต์เริ่มต้นที่นี่ณบัดนี้ นั่นคือสิ่งที่พระธรรมมาระโกย้ำเน้นครับว่า พระกิตติคุณ นั่นหมายถึง การทรงช่วยเหลือ ข่าวประเสริฐข่าวดีที่มนุษย์จะได้รับความช่วยเหลือจากพระเยซูคริสต์ผู้มาบังเกิดในโลกนี้ และสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนครับ และนี่คือสิ่งที่เราจะต้องปกป้องความเชื่อ และรักษาความเชื่อของเราไว้จนสุดปลาย และความเชื่อนี้เองครับทำให้เราทั้งหลายถูกนับว่าเป็นคนชอบธรรม เพราะว่าพระคัมภีร์บอกว่าโดยการประพฤติตามธรรมบัญญัตินั้นไม่มีใครเลยครับ ไม่มีมนุษย์คนไหนเลยครับที่จะถูกนับว่าเป็นคนชอบธรรมได้ ดังนั้นเอง ผู้ที่ต้อนรับพระเยซูผู้ที่รับเชื่อในพระองค์ พวกเขา จะกลายเป็นลูกของพระเจ้าเป็นบุตรของพระองค์ได้รับสิทธิ์ในการที่จะ รับมรดก แห่งความเชื่อก็คือชีวิตนิรันดร์นั่นเอง พี่น้องครับ นั่นคือพระคุณมหาศาลครับ ความเชื่อในพระเยซูคริสต์นั้นคือพระคุณ ความรอดที่พระเจ้าประทานให้กับมนุษย์ พระคุณหมายถึงสิ่งที่เราได้รับเปล่าๆอย่างไม่สมควรแต่ได้รับ ในสิ่งที่เราต้องจ่ายราคาก็คือจ่ายราคาความเชื่อที่เรียกว่า faith ซึ่งเป็นความเชื่อ แบบที่ศรัทธา ความเชื่อศรัทธาในองค์พระเยซูคริสต์ที่ทำให้เราทั้งหลายได้รับความรอด และในวันนี้ครับเราจะเข้ามารู้จักทำความรู้จักกับศัพท์ที่สำคัญ คำหนึ่งก็คือ conversion conversion หรือ คำกริยาเรียกว่า convert ซึ่งแปลว่าการเปลี่ยนแปลง ใน พจนานุกรมนะครับได้ให้คำอธิบายคำคำนี้ว่าเป็นการเปลี่ยนความเชื่อเปลี่ยนศาสนา เป็นการเปลี่ยนวิถีชีวิตเปลี่ยนความคิดเปลี่ยนทัศนคติ ฉะนั้นคนที่เดิมทีนั้นไม่ได้เป็นคริสเตียน เมื่อเขารับการ convert ให้มาเป็นคริสเตียนชีวิตของเขานั้นก็จะ พบกับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ในรูปแบบ ในสายตาของคนภายนอกก็ดูเหมือนว่าเขาเปลี่ยนศาสนา เพราะว่าจากการที่เขาไม่ได้เคยไปโบสถ์เลย เขาก็จะ อยากไปโบสถ์อยากจะไปนมัสการพระเจ้า จากการที่ชีวิตของเขา เคยสำมะเลเทเมาเขาเปลี่ยนแปลงที่จะไม่สำมะเลเทเมาเลิก และเขาก็หันกลับมาที่จะมีชีวิตที่สมถะมีชีวิตที่บริสุทธิ์มีชีวิตที่อยู่ใกล้ชิดกับคำสอน มีศีลมีธรรมเปลี่ยนแปลงมาก เดิมทีนั้นบางคนมีชีวิตที่โกรธเกลียดมีความเครียดแค้น มีรากขมขื่น เมื่อรับการเปลี่ยนแปลง convert มาเป็นคริสเตียนมาเป็นลูกของพระเจ้าแล้ว พี่น้องเหล่านี้เขาก็ กลายมาเป็นคนที่มีความรัก ถูกรื้อเอาความขมขื่นออกไปความ โกรธเกรี้ยวโกรธขึ้งโกรธเคืองหายไป สิ่งเหล่านี้ครับคือ เป็นหลักฐานที่พิสูจน์ว่าคนนั้นได้กลับใจบังเกิดใหม่ เขามีความเชื่อเขาได้ต้อนรับพระเยซูเข้ามาในชีวิตเรียบร้อย จริงอยู่ครับแม้ว่าหลายๆอย่างนั้นอาจจะยังออกไปไม่หมด แต่สามารถที่จะสังเกตได้ว่ามีการเปลี่ยนแปลงในชีวิตของผู้เชื่อ ที่นี่ครับ เราเรียกว่า convert หรือ conversion นั่นเอง เพราะฉะนั้น พี่น้องครับในบทเรียนนี้เราจะเรียนรู้ขั้นตอน ของการที่เราได้รับ redemption หรือการทรงไถ่ที่มาจากพระเจ้า นั่นก็คือการเปลี่ยนแปลงครับ การเปลี่ยนแปลงนี่แหละครับสำคัญ บางครั้งเราอาจจะใช้ศัพท์อีกคำหนึ่งที่ทดแทนนะครับก็คือการบังเกิดใหม่ การบังเกิดใหม่ นะครับการเปลี่ยนแปลง การกลับใจใหม่ หรือการรับเชื่อ ก็เป็นศัพท์ที่ถูกจัดไว้ในกลุ่มเดียวกัน แต่จะมีความแตกต่างกันบ้างเล็กน้อยนะครับซึ่งในเช้าวันนี้ผมอยากจะแบ่งปันในเรื่องนี้ ในภาพรวมก่อนนะครับว่าการบังเกิดใหม่การเปลี่ยนแปลงหรือการรับเชื่อหรือการกลับใจใหม่ มันคือการที่มนุษย์ได้ยอมรับว่าเขาเป็นคนบาป และเขารู้สึกเสียใจ เมื่อรู้ว่าเขาเป็นคนบาปและทำบาป เขาปรารถนาที่จะหัน ออกจากทางแห่งความบาปและความตาย เขาจะเดินเข้าสู่ทางแคบ ที่ไปสวรรค์ออกจากทางกว้างที่นำไปสู่ความพินาศในนรก เขามีความเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์ เขารู้ว่า พระเยซูทรงตายเพื่อเขาเพื่อช่วยเขา เขาต้องการพระเยซู เขาต้องการการ ยกบาปการให้อภัยโทษจากพระเยซู เขาต้องการที่จะพึ่งพาพระเยซู เพื่อที่ให้เป็น พระผู้ช่วยรอด จากความพินาศนิรันดร์จากความบาปจากความตาย และเขาพึ่งพาพระเยซูพระองค์เดียวซึ่งเป็นทางรอดของเขา เขามั่นใจว่าเขากำลังเดินสู่ทางแคบ ที่นำไปถึงสวรรค์ นี่แหละครับคือความหมายของการกลับใจใหม่การรับเชื่อ การบังเกิดใหม่หรือการ เปลี่ยนแปลงใหม่ conversion นั่นเอง พี่น้องครับนี่คือกระบวนการการปฏิรูปนะครับกระบวนการการที่ผมจะคงใช้คำว่าปฏิวัติก็ได้นะครับปฏิวัติเปลี่ยน ทั้งจิตใจ จิตวิญญาณ และความคิดต่างๆโดยเปลี่ยนจากการที่เขาเคยพึ่งพาตัวเอง เปลี่ยนไปเป็นการเชื่อวางใจในองค์พระเยซูคริสต์ ให้เป็นพระเจ้าเป็นพระผู้ช่วยรอดของเขาแต่ผู้เดียว พี่น้องครับเราจะเห็นว่ามีขั้นตอนเกิดขึ้นนะครับอย่างน้อย3ขั้นตอน ขั้นตอนแรกก็คือ ขั้นตอนการ ตระหนักรู้ครับ การตระหนักรู้คืออะไรครับเราจะเปรียบเทียบว่าการตระหนักรู้ก็เหมือนกับเขาเห็นแสงสว่างบังเกิดแสงสว่างใน จิตวิญญาณของคนบาป การตระหนักรู้ว่าตัวนั้นเป็นคนบาปซึ่ง จริงๆแล้วครับเราทั้งหลายตายฝ่ายวิญญาณเราเป็นผู้ซึ่งจิตวิญญาณของเราตาย นะครับและเมื่อเรารับเชื่อเราบังเกิดใหม่ เรา ถูกเปลี่ยนแปลง เรากลับใจใหม่ เราได้รับการสร้างใหม่ครับ สร้างใหม่ขึ้นโดยฤทธิเดชที่มาจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ และการที่เราตระหนักรู้ในความบาปซึ่งเป็นประการแรกนี่นะครับ ทำให้เนื่องจากว่าฤทธิเดชพระวิญญาณบริสุทธิ์เนี่ยเข้ามา เราเรียกว่าเป็นการทรงเรียกจากพระเจ้าครับ พี่น้องครับการทรงเรียกจากพระเจ้านี้เป็นเหมือนกับกระแสเรียกที่เกิดผล นะครับทำให้เราเข้าใจข่าวประเสริฐทำให้เรามีความเชื่อทำให้เรารับเชื่อทำให้เรากลับใจใหม่ทำให้ชีวิตเปลี่ยนทำให้ชีวิตถูกปฏิวัติทั้งจิตใจและจิตวิญญาณ นี่แหละครับคือกระบวนการที่ซ่อนอยู่ หลายครั้งทีเดียวเราไม่อาจเข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้นแต่เรารู้ว่าเนี่ยครับคือเราตระหนักรู้ว่าเราเป็นคนบาปแล้ว ถามว่าเราตระหนักรู้ได้ไงครับขณะที่เราจิตวิญญาณตายอยู่ การตระหนักรู้ตรงนี้นะครับเกิดจากการได้ยินได้ฟังพระกิตติคุณข่าวประเสริฐ และเกิดความเชื่อพี่น้องครับพี่น้องคงจำพระคัมภีร์ได้นะครับว่า ความเชื่อนั้นเกิดจากการได้ยินได้ฟัง การได้ยินได้ฟังเกิดจากการประกาศพระคริสต์ แต่การได้ยินได้ฟังของคนที่มีความเชื่อที่ถูกเรียกจากพระเจ้านี่แหละครับ เขาจะสามารถเข้าใจข่าวประเสริฐแห่งความรอดในพระวจนะของพระเจ้าในข่าวประเสริฐที่ถูกเทศนาถูกสั่งสอนถูก เป็นพยานออกไปได้ นะครับขอพระเจ้าทรงอำนวยพระพรพี่น้องที่รักทุกท่าน พบกันใหม่ ในวันต่อๆไปครับสวัสดีครับ